การ recruit คนเข้าทำงานเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรซูเม่ก็ดี ตกม้าตายตรงไม่สามารถพูดความเก่งของตัวเองได้ เราจะดึงส่วนที่ดีที่สุดของเราออกมายังไงให้เขาเห็นภายในเวลาน้อยๆอ่ะสมมุติว่าเราเปิด ChatGPT แบบนี้มาแล้วนะ แล้วตั้งโจทย์ก่อน ยังไม่ส่งอะไรทั้งสิ้นนะ สิ่งที่เราพูดก็คือ ฉันกำลังจะเตรียม job interview เป็นภาษาอังกฤษ สิ่งที่ฉันจะให้กับเธอก็คือเรซูเม่ของฉัน และ job description ที่ฉันจะสมัคร สิ่งที่ฉันต้องการให้เธอทำช่วยฉัน list key strengths จุดเด่นของฉัน qualification นะของฉันว่าฉันมีคุณสมบัติอะไร และ skill ของฉันนะคะ ที่ฉันควรที่จะพูดถึงอ่ะ If you understand the instruction, please say yes. มันตอบกลับมา yes แล้วนะ This is my resume. Learn this and I will provide you with the job description next. ให้มันคิดแป๊บหนึ่ง This is the job description. ฉันต้องมีอะไรบ้าง skill อะไรบ้าง มันจะ list ออกมาให้หมดแบบละเอียด